เติมไปนั่นแหละสี่สิบ สี่สิบเลยครับ ปล่อยดิ ยังเยอะ โอ้มีบุหรี่ด้วยเว้ยไม่ธรรมดาโอ้ยพกเต็มกระเป๋าเลย เลยสีฟ้าไปหน่อยสีน้ำเงินไปหน่อยนั่นแหละ น่าจะล็อกได้แบบของฝรั่งเนาะล็อกแม่งเลย เติมยังไงก็ไม่เกินสี่สิบวางลงกับพื้นข้างล่าง ถอดออกด้วยไม่หล่น รอไว้ ใส่หน่อย อืม พัดลมก่อน เห็นช้าๆหน่อย เฮ้ยไม่ต้องทวงมาเลยล้อหลังไม่ต้องสนใจเอามา นี่ โอ้เอามาอย่าอย่าไปเชื่อเขาเอามาเถอะ ไร้สาระ ล้อหลังทวงเอาถ้วยอะไรรถ มาเลย ไปดีๆหน่อย ไม่ลองน้ำก่อนเหรอรั่ว ฮะ ในใจนะ ไม่รู้ ได้ก็เอา ลุงมาลุง โอ้ อืม รุ่นนี้ใช้ลูกบล็อกบางนะ ใช้ลูกบล็อกบางบล็อกหนาไม่ได้ครับ มาแล้ว ฮ่าฮ่า เออ บางครับหนาไม่ได้
โอเค โอ้
เบี้ยวรู้เป็นไรเบี้ยวสองวันละ
ไปหาหมอก่อนเนาะ
โอ้ยไปแล้วเดี๋ยวก็หาย
ตัวมันไม่หายดิ
อืมมันก็
สี่เก้าศูนย์ ดีแม็ก
หนักอันนี้
เจ็ดหกหก
ไปแล้ว
ไปหรอกไม่มีตังค์
โอ้ไม่ต้องใช้เงินเนาะ
นั่นแหละกลัวหมอคิดเงินไม่มีเงินไม่มีตังค์ให้หมอ
ไม่ต้องเสียเงินเลย
นั่นแหละ กลัวหมอไม่อยู่อีก
เอ๊ะ
ไปแล้วไม่เจอหมออีก
เราเราฉุกเฉินเลย
เดี๋ยวพักสองวันก็หายก็รู้ว่าการป่วยอยู่
เย้ป้องป้องกันเด้อเจ็ดเด้อ
อืมอย่าไปเชื่อเขา ผมนอนโรงพยาบาลมาเป็นปีผมรู้
อีเราจะคิดอะไรอ่ะเขาว่า
ใช่ผมเป็นทหารเสรักผมรู้อยู่
เข้าใจอยู่เนาะ
ดูดวงแล้วยังไม่ตายง่ายครับ
เขามันไม่ตายหรอกมันทรมานนะ
โอ้แม่อันนี้ไม่ปวดไม่ปวดอะไรเบี้ยวเฉย มันเป็นอาจจะเรากินกาแฟเยอะหรืออะไรสักอย่างหรือปวดฟันไม่รู้นั่นแหละ หรืออาจจะโรคข้างเคียงจากการเป็นเกา
ไง ไงน้ำนึกเจนี่เลยตา
เจียมเจี๊ยไอ้แพ้ยาที่กินนั่นแหละไอ้ยาที่เขาให้มาน่ะ เออ อย่าบอกใครนะว่าจบช่างยนต์มาอายเขา อืม ปะยางครับถอดล้อเช็คลมยางด้วยสี่ล้อ
เพราะต้องเส้นเลือดนะเส้นเลือดเยอะ
บัส
เพราะต้องเส้นเลือดเยอะ
ไม่รู้หรอก
ไปไปไป
อย่าไปเดาเลย
ก็ห้องฉุกเฉินเลย
มันยังไม่ฉุกเฉิน
แล้วเขาฉุกเฉินเนาะ
เอาไอ้ควงออกจากนั้นดิเดี๋ยวทิ่มตูดเนี่ยโอ้ย ดูใส่ไขควงทิ่มตูดอยู่ ไม่ลงตะเข้ก่อนหรอ
เดี๋ยว
ไปขันอย่างนั้นเดี๋ยวเบรกมือไปหมด แรงรั่วแล้วรั่วอีกครับ นายไกลไปไหนเมื่อกี้
โอ้ถ้าเห็นผมมาแล้วเขาก็อยู่ที่ไหน
ไปแล้ว
เขาก็จะเดินหนีแหละ
ใช่มันต้องอยู่หน้าบ้านนะมันเดินไปทำไมโอ้
มีคนเดียวที่กล้าเถียงกับเขาน่ะ
มันไม่อยู่หน้าบ้านเป็นเป็นอีกแล้ว
เออถ้าคนอื่นไม่กล้าเถียงกับเขาเขาก็จะอยู่ ไม่มีใครรู้ความลับเขาไง
เอาไว้อย่าอย่ายุ่งกับมันปล่อยเอาขันอีกขันล้อใหม่ มีแต่คนห่วงลุงแต่ไม่เคยมีใครช่วยงานลุง มีประโยชน์อะไรเออ ช่างทุกวันนี้ต่ำกว่าสี่ห้าร้อยเขาไม่ทำหรอก มีแต่ห้าหกร้อย ห้าร้อยแพงไหมไม่ได้แพงแต่ทำงานให้ผ่านแล้วจะให้เงินยังไง ของรถทำเองดิเออถ้าใครช่างแพงทำเองของรถอ่ะ เดี๋ยวใครควงทิ่มตูดใครดูใครควง อืม อย่าลืมจ่ายค่าเครื่องมือนะ ยี่สิบ วันนี้มีรายได้ยี่สิบบาทค่าเครื่องมือค่าเช่าเครื่องมือครับ วัดลมยางด้วยสี่ล้อ วัดไอ้หมดเลย
น่าทวงหน่อยเถอะ
ไม่ทวงวันนี้ไม่ทำอะไร ด้วยคน ให้จะให้ไปหาหมออยากใช้ทำงานอีกแม้กวนตีนคนเรา เออ
เออเดี๋ยวลากไปตรงนี้แหละแพ้
วัดลมยางก่อนวัดลมยางไว้
ดู
รู้ว่าคนป่วยแล้วยังใช้ทำงาน ลมยางครับ สี่สิบ สี่สิบสี่ล้อเลยง่ายดี อ๋อมีแว่นตาเสียงดังอีก เอ้ย รอบสามครับ ก็ โอ้กับข้าวเตรียมแล้วครับ เตรียมกับข้าวไว้แล้ว เดี๋ยวขายกับข้าววันนี้ มีน้ำฝั่งนู้น ลุงเยี่ยมลุง เอ้ยลากดีดิ ลากสายสีดำนี่ แล้ว แต่เติมลมยางยังมีปัญหาครับเจ้าของรถพอ ลากดีเดี๋ยวขาด อืม แสดงว่าประเทศไทยเจริญแล้วเนี่ยเจ้าของรถทำเองแสดงว่าเหมือนเมืองนอกแล้ว เท่าไรสี่สิบแล้ว เออวัดดีๆ
วันแล้ว สี่สิบเป๊ะเลย
เดี๋ยวไม่แค่นั้นพอแล้วถึงอยู่วางลงอ๋อ แค่เช็คลมยางไม่อยากเช็คอืม
นี่ก็ถึง
เป็นไรหรอกไอ้ช่างก็ทำเองก็ยากอะไรเอออีกน้อยขาดอยู่
ตรงนี้หน่อย
ไหนเท่าไหร่ อืมเอาสี่สิบอ่ะ
ก็นี่แหละสี่สิบแล้ว
เป๊ะยัง
เกินนิดนึง
เอ โอ้โหเครื่องมือเขามีเยอะครับ มีทั้งบันไดมีทั้งลูกบล็อก โอ้โห อุปกรณ์ครบ มีบันไดมีเสื้อมีผ้าแดงไม่ธรรมดา ครบครับวัดลมยางสี่ล้อครับ ไม่วัดมันเครื่องหน่อยเหรอ วัดมันเครื่องหน่อยดิรถอ่ะ
แล้ว
เปิดฝาวัดหน่อยเออ
ถึงแล้วแต่
เปิด
เหลือแต่
โอ้ยของเต็มเลยหนักกว่าลุงป๋องอีก อืม เช็คมันเครื่องเช็คน้ำเออ
อันนั้นเช็คหมดแล้ว
เนี่ยนี่เดี๋ยวหลุดอีก เนี่ยมึงต้องใส่นี่ก่อนเนี่ยใส่ตัวนี้ให้มันตึงก่อนแล้วมึงค่อยหมุนนี่ขึ้นนี่หมุนตัวนี้ ต้องคลายนี่ออกหลังอ่ะมันเบี้ยวเห็นไหมมันไม่ตรงมันต้องอย่างนี้ เฮ้ยหลุด เออเป่ากรองอากาศ
อุ้ยคุณ เละเลย
แค่งานพื้นฐานไม่ทำกัน นี่เหรอที่เป่า อยู่ไหนไม่รู้ สีฟ้าอยู่อยู่นู่นมั้ง รู้อยู่ไหนหรอก หาดู อยู่บนโต๊ะนั้นเปล่าสีฟ้าๆน่ะเออ โอ้ทนรุ่นนี้ใช้ดีครับ เอสัน ว้าวโอเค เช็ครถบ่อยๆก่อนใช้งานครับ ง่ายๆ